สวัสดีครับเพื่อนๆพบผมอีกครั้งนะฮะก็หลายคลิปที่ผ่านมาผมพาเพื่อนๆเอ่อเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตนะฮะในช่วงที่ผมเรียนหนังสือนะฮะแล้วก็ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่จะเล่านะฮะแต่ว่าคงไม่ได้พาเพื่อนๆพี่ๆแฟนเพจหรือน้องๆไป ไปในแนวบู๊นะฮะเพราะว่าวันนี้ก็ อยากจะพูดถึงเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วประเทศไทยเรานั้นมีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้วนะฮะแล้วก็หลายๆค่ายเพลงนะฮะเมื่อก่อนก็ ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็อยากจะชวนชวนพี่น้องเพื่อนๆนะฮะชาวไทยทุกท่านนะฮะช่วยกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็เพื่อให้ ประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะฮะมีมีโลกสวยๆอย่างนี้อยู่ได้นานๆนะฮะซึ่งเมื่อก่อนในช่วงที่ผมเป็นวัยรุ่นนะฮะก็ต้องยอมรับว่าค่ายเพลงทุกค่ายเพลงโดยเฉพาะค่ายของแกรมมี่นะฮะในศิลปินทุกทุกชุดทุกอัลบั้มของแกรมมี่ที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่จะมีหนึ่งเพลงที่สอดแทรกเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็เกี่ยวกับการช่วยกันฟื้นฟูธรรมชาตินะฮะในช่วงยุค เก้าสิบ นั้นเป็นช่วงที่เราใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมมากนะฮะแล้วก็ ขนาดเราใส่ใจขนาดนู้นแล้วปัจจุบันประเทศและก็โลกเรายังเข้าสู่สภาวะโลกร้อนนะฮะซึ่งผมก็ยังอยากเชิญชวนพี่น้องเพื่อนๆนะฮะแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านช่วยกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลาสติกก็ดีขยะก็ดีเราต้องเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ช่วยให้โลกคงอยู่สวยๆนานๆนะฮะก็วันนี้ ที่เกิดมาทั้งหมดนั้นคืออยากจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปในช่วงนั้นนะฮะของยุค เก้าสิบ เอ่อเป็นหนึ่งวันและเป็นหนึ่งงานคอนเสิร์ตที่ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมนะฮะแต่ไม่ได้ไปในนามสีเสื้อของสถาบันใดๆนะฮะวันนั้นสมัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผมเรียนอยู่เทคโนโลยีดุสิตแล้วนะฮะแต่ว่าคอนเสิร์ตนี้จัดในวันอาทิตย์นะฮะเป็นวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะฮะเป็นคอนเสิร์ตของเอ่อเครือแกรมมี่ชื่อคอนเสิร์ต Earth Day เป็นคอนเสิร์ต Earth Day หนึ่งนะฮะแล้วก็ แต่สิ่งที่พูดถึงวันนี้นั้นไม่ใช่ที่ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูความความเฟี้ยวความเฮลในยุคนั้นนะฮะแต่จริงอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปดูความน่ารักของสาวๆในยุค เก้าสิบ นะฮะแล้วก็ ในยุค เก้าสิบ นั้นเนี่ยเพื่อนผู้หญิงนะฮะหรือสาวๆวัยรุ่นในยุคนั้นนี่ สำหรับมุมมองผมนะฮะเป็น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  เรียกว่าผมว่าวัยรุ่นยุคนั้นนะฮะสาวๆยุคนั้นเป็นยุคที่ ที่ใสนะฮะคลีนใสเราจะไม่ค่อยเจอวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ผู้หญิงนะฮะ แต่งหน้าแต่งตาฉูดฉาดหรือเข้มเกินความเป็นจริงนี้น้อยและในยุคนั้นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นใสๆของจริงเพราะว่า ในประเทศไทยเราในในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือยุค เก้าสิบ ที่ในช่วงนั้นคงไม่ไม่ค่อยมีใครนิยมทำศัลยกรรม เราก็จะเจอเพื่อนๆนะฮะในยุคนั้นของเรานี่สวยใส แบบธรรมชาตินะฮะแล้วก็มีศิลปินหนึ่งวงดนตรีวงหนึ่งในช่วงนั้นซึ่งเติบโตมาพร้อมๆกับผมอาจจะเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อยนะฮะแต่ก็ถ้าเปรียบเทียบย้อนเวลาณปีนั้นกับตอนนี้ก็คงจะคล้ายๆกับ วงดนตรี บี เค เค สี่สิบแปด ณ ปัจจุบันก็คือได้การ ใสของเด็กๆนะฮะในในยุค เก้าสิบ ยุคนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงวงดนตรีผู้หญิงที่เป็นควีนนะฮะศิลปินผู้หญิงก็คงสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่มาชาและก็พี่ใหม่นะฮะเจริญรัตน์แต่แต่ถ้าเอาความใสและคลีนต้องวงนี้เลยนะฮะ ก็คือวง XYZ นะฮะคราวนี้วงดนตรี XYZ เนี่ยเล่นที่ Earth Day Concert Earth Day หนึ่งนะฮะและเป็นการรวมกันของวง XYZ วันนั้นมีศิลปิน XYZ ปกตินี่เขามีหกคนแต่วันนั้นเขาขึ้นไปเล่นห้าคนนะฮะแล้วก็เป็นเข้าใจว่าเป็นการแสดง ของวงดนตรี XYZ ที่รวมกันห้าคนนี้เป็นการแสดงรวมรวมกันของศิลปินกลุ่มนี้ครั้งสุดท้าย และก็หลังจากออกอัลบั้มนี้ก็วง XYZ ก็ได้การรับการแยกย้ายไม่ได้กลับมารวมชุดกันเหมือนเหมือนเหมือนเช่นที่จะให้ดูในคลิปวิดีโอต่อจากนี้นะฮะแล้วก็ ผมเชื่อว่าพี่ๆวง XYZ ในตอนนั้นนะฮะเป็นตัวแทนของสาวๆในยุค เก้าสิบ ได้ดีเลยถ้าน้องๆที่เกิดไม่ทันแล้วก็ไม่มีโอกาส ที่จะได้เห็นสาวๆในยุค เก้าสิบ ว่าเขามีความน่ารักขนาดไหนแล้วก็มี มีความคลีนและใส น่ารักขนาดไหนนี่ผมอยากให้ดูคอนเสิร์ตนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตกัน พร้อมผมอีกครั้งหนึ่งจะพาเพื่อนๆย้อนไทม์ไลน์ไปดูนะฮะพี่ๆวง XYZ ในยุคนั้นว่าเขาสวยใสน่ารักจริงไหมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ และได้กลับมาเจอกัน
เอ่อพวกเรา XYZ นะคะก็เป็นเอ่อเด็กๆรุ่นน้องของพวกพี่ๆ เป็นเด็กๆรุ่นหลานของคุณลุงคุณป้านะคะ วันนี้พวกเราอยากจะขอบอกความในใจสักนิดนึงว่าเอ่อเป็นความจริงทีเดียวนะคะ ตั้งแต่พวกเราโตมาจนจำความได้นี่ พวกเรายังไม่เคยเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานี่ใสเหมือนอย่างเอ่อในคำกรที่พวกเราเคยอ่านเลย พวกเรามาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็เอ่อเพียงอยากจะขอฝากเพลงเพลงนี้ไว้กับทุกๆคน เพราะว่าเจ้าพระยาไม่ใช่ของพวกเรา XYZ คนเดียวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆที่ผมนำคลิปวิดีโอคอนเสิร์ต Earth Day หนึ่งนะฮะซึ่งเล่นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นวันอาทิตย์มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะฮะก็ในคอนเสิร์ต Earth Day ที่ผมมีโอกาสเข้าร่วมคือ Earth Day หนึ่ง กับ Earth Day สอง นะฮะแล้วก็ในคอนเสิร์ต Earth Day หนึ่ง และ สอง นั้นไม่ได้มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทนะฮะก็เข้าใจว่ารุ่นน้องๆแฟนเพจอาจจะบางคนที่รู้ว่าผมเรียนสถาบันช่างกลนะฮะก็ แต่สำหรับผมนี่ที่เข้าร่วมสองคอนเสิร์ตนี้ไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์กระทบกระทั่งเพราะว่าแกรมมี่จัดในวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็จะเป็นความสดใสน่ารักของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ซะมากกว่านะฮะเพราะในคอนเสิร์ต Earth Day หนึ่ง นั้นมีพี่เบิร์ดธงชัยไปด้วยและ Earth Day สอง ก็มีด้วยนะฮะแล้วก็มี หลายๆศิลปินของแกรมมี่ที่เป็น ที่ที่ที่เป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบแล้วก็เป็นออกจะ ล็อกจิโกนิดนึงในช่วงนั้นก็น่าจะเป็นพี่ป้อมอัศนีวสันต์นะฮะก็มีมีไปด้วยใน Earth Day สอง นะฮะแต่ก็เมื่อกี้ที่ให้ดูภาพคอนเสิร์ตของวงศิลปิน XYZ ก็เพื่อที่อยากจะ ย้อนเวลาให้เพื่อนๆแฟนเพจนะฮะเรารวมถึงน้องๆได้ดูความสดใสน่ารักของพี่ๆวง XYZ ว่าเขานั้นต้องยอมรับนะฮะในในยุคนั้นเขาสดใสน่ารักสมวัยนะฮะแล้วก็ แทบจะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ได้เลยว่าน่ารักสดใสในสไตล์ยุค เก้าสิบ นั้นเป็นยังไงนะฮะในโอกาสต่อมาจะกลับมาเล่าเรื่องราวสนุกๆนะฮะแล้วก็ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆก็จะทำเผยแพร่ในช่อง YouTube Channel ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อมาสวัสดีครับ